สวัสดีครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 มกราคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับ ประกันภัยเจอไม่จ่าย เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เคยได้ยินคำว่าเจอจ่ายจบกันใช่ไหมครับ คือตอนโควิดระบาดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยบริษัทประกันภัยหลายแห่งได้แปลงโควิด ให้เป็นเกมประกันด้วยการออกโปรแกรมที่ชื่อว่าเจอจ่ายจบ ออกมาแข่งกัน ลูกค้าที่ซื้อก็มาทันกันเพียบเลยนะครับไม่ต่ำกว่า10 ล้านคนด้วยกัน บริษัทประกันภัยลูบพุงสบายๆนะครับคิดซะว่าเป็นโควิดให้ลาภโว้ย ดีดยี่ต๊อกแล้วยังไงยังไงก็ต้องจบแบบเจี๊ยะมากกว่าจ่าย แต่ที่ไหนได้ล่ะครับเจ้าเดลต้าสัญชาติอินเดียเนี่ยที่นึกว่าไม่เท่าไหร่ดันกลายเป็นเดลต้าฮัตเชย จ่ายรอบวงไปซะอย่างนั้นแหละครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องตายนะครับเอาแค่ว่าเจอติดก็วันละเป็นหมื่นๆรายเข้าไปแล้วแจ็คพอตมันก็แตกไปเท่านั้นเองนะครับที่นึกว่าจะเจี๊ยะก็กลายเป็นต้องจ่ายจนกระทั่งเจ๊งเป็นรายๆไปนะครับและบางรายนี่ออกลูกเบี้ยว จนผู้ซื้อกรมธรรม์เจี๊ยวอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับก็ยังโชคดีของระบบประกันอยู่นะครับที่เรามีคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยซึ่งเป็นที่รู้จักและก็เรียกกันจนติดปากว่าคปภ.ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่เข้มแข็งนะครับ และการที่มี สุทธิพลทวีชัยการทำหน้าที่เป็นเลขาธิการเนี่ยนับได้ว่าเป็นโชคดี ชั้นที่2ของระบบประกันด้วยซ้ำไปเพราะว่าท่านแข็งสู้สิบทิศครับเพื่อผู้ซื้อกรมธรรม์และก็เพื่อพิทักษ์เครดิตของระบบประกันนะครับ คำถามคือว่าคปภ.เนี่ยมีหน้าที่อย่างไร ประการที่1มีหน้าที่ดูแลผลประโยชน์ผู้เอาประกัน 2ต้องทำให้ระบบประกันเนี่ยมั่นคงคู่กับคำว่าศรัทธาและเชื่อถือ สุทธิพลทำได้ แล้วก็ทำให้เห็นมาโดยตลอดนะครับไม่เสียทีนิติธรรมศาสตร์มหาบัณฑิตจากฮาร์วาร์ดและก็ดุษฎีบัณฑิตเพนซิลเวเนียเป็นอดีตผู้พิพากษาแล้วก็อีกเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับดีกรีนี่ ไม่ได้เป็นตรารับประกันคนเสมอไปหรอกนะครับแต่ว่ากับสุทธิพลงานที่เขาทำเนี่ยมันคำว่าสัตย์สุจริตเพื่อผลประโยชน์ประชาชนผมเนี่ยเห็นเขายืนตรงอย่างนั้นมาเป็นเวลานับ10 ปีเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อบริษัทประกันภัยที่ขายกรมธรรม์เจอจ่ายจบถูกลูกค้าจำนวนมากที่ติดโควิดเคลมประกันแล้วทำท่าว่าจะเจอแล้วจะไม่จ่ายแต่ว่าจะตัดจบเอาดื้อๆเนี่ย หัวเด็ดตีนขาดแบบนี้สุรพลไม่ยอมครับเมื่อยังอยู่ในสัญญาประกันยังไงยังไงเจอก็ต้องจ่ายเขาอะนะครับขนาดเจ้ามือหวยใต้ดินเจอเลขเด็ดคนแทงมาแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องไม่เบี้ยวมากน้อยก็ต้องจ่ายเพื่อรักษาเครดิตมาตรฐานเถื่อนเอาไว้นะครับแหมแล้วนี่บริษัทประกันภัยครับจดทะเบียนตามกฎหมายแท้ๆ แถมเป็นบริษัทมาตรฐานมหาชน ถ้าได้แล้วเอาแต่เสียไม่จ่ายอย่างนี้เนี่ยมันจะเสียมาตรฐานของบริษัทมหาชนเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆครับประกันภัยทั้งระบบของประเทศเนี่ยล้มละลายทางมาตรฐานและความเชื่อถือชิบหายหมดทั้งระดับประเทศและก็ระดับสากลกันเลยทีเดียว นี่แหละครับที่ผมปรารภความมาทั้งหมดเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีบริษัทประกันภัย2บริษัทคือบริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชนและบริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชนเขาฟ้อง สุทธิพลเลขาคปภ.ฟ้องต่อศาลปกครองนะครับว่าสุทธิพลเนี่ยในฐานะนายทะเบียนไปออกคำสั่งห้ามบริษัทประกันภัยบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโควิดเจอจ่ายจบ ถือว่าเป็นการออกคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ จึงขอให้ศาลเนี่ยเพิกถอนคำสั่งและในระหว่างที่กำลังพิจารณาคดีขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวหรือว่าทุเลาการบังคับใช้คำสั่งนายทะเบียนนั้นนะครับ ครับเรื่องนี้ ควรจะต้องสนใจกันไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าในวงจรชีวิตคนในปัจจุบันเนี่ย80% ถึง 90% ด้วยสมัครใจหรือด้วยกลไกธุรกิจบังคับก็ตามนะครับล้วนแล้วแต่ตกอยู่ในระบบประกันภัยประกันชีวิตกันแทบทั้งนั้นแหละครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ว่าได้ที่บริษัทประกันเนี่ยเสียและจะบอกยกเลิกกรมธรรม์ ไอ้ครั้นผู้ควบคุมกฎกติกาคือกปภ.ไม่ยอมแล้วทำหน้าที่ปกป้องผู้ซื้อกรมธรรม์กลับถูกบริษัทประกันภัยฟ้องร้องฐานออกคำสั่งห้ามบอกยกเลิกกรมธรรม์ซะอย่างนั้นแหละ อาจจะมีคนสงสัยนะครับ ฟ้องได้หรือ คำตอบคือฟ้องได้ครับและเขาก็มีสิทธิ์ด้วยนะครับใครที่เคยซื้อกรมธรรม์ประกันหรือว่าไปทำธุรกรรมที่ธนาคารจนกระทั่งการเปิดแอปมือถือเนี่ยจะเห็นว่าเขามีเงื่อนไขเป็นร้อยๆข้อเลยทีเดียวให้อ่านกันเพื่อเซ็นให้ความยินยอมกัน ปรากฏว่าร้อยละ 99.99 เนี่ยไม่ได้อ่านหรอกครับเพราะตัวมันเท่ารูทวารมดนะครับและมีเป็น10เป็นร้อยข้อใครจะไปอ่านครับถึงเวลาก็เซ็นเลยนั่นแหละครับ ตรงนี้แหละที่เป็นช่องที่พวกบริษัทเนี่ยได้เปรียบ เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ควรติดตามอย่างยิ่งนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ศาลให้บริษัทประกันทั้ง2บริษัทและเลขาคปภ.เนี่ยไปชี้แจงแล้วก็ยื่นเอกสารประกอบ แล้วยังไม่มีคำสั่งใดๆออกมานะครับสรุปชัดๆก็คือว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าศาลจะรับพิจารณาคดีนี้หรือไม่รับพิจารณา แต่เอาละเพื่อคลายข้อสงสัยของผู้ที่ซื้อประกันนะครับเราไปอ่านที่สุทธิพลเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ต้องรอฟังคำสั่งของศาลต่อไปหากศาลรับฟ้องคดีนี้ก็อาจจะนัดคู่ความมาไต่สวนส่วนผลคดีจะออกมาเป็นอย่างไรอันนี้ไม่ทราบ ในระหว่างที่ศาลยังไม่ได้รับฟ้องและมีคำสั่งให้คุ้มครองชั่วคราว กรมธรรม์ประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบยังคงมีผลใช้บังคับและให้ความคุ้มครองตามปกติ กรณีผู้เอาประกันภัยติดเชื้อและมีหลักฐานยืนยันก็สามารถเคลมกับบริษัทประกันภัยที่ฟ้องคดีได้ต่อไป แต่หากต่อมาศาลรับฟ้อง และมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวบริษัทก็จะนำคำสั่งศาลเนี่ยมาเป็นเครื่องมือและก็อ้างในการนำมายกเลิกสัญญากับผู้เอาประกันภัย จะทำให้ผู้เอาประกันภัยโควิดทั้งหมดกว่า10ล้านคนเนี่ยถูกลอยแพอย่างแน่นอน แต่สุทธิพลก็ให้คำมั่นนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับ ไม่ว่าศาลจะมีคำสั่งออกมาอย่างใดคปภ.พร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนแล้วก็จะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดเพื่อเป็นการคุ้มครองและปกป้องสิทธิประโยชน์ของประชาชนและผู้เอาประกันภัยและเพื่อไม่ให้เกิดบรรทัดฐานใหม่ ที่ให้บริษัทประกันใช้เป็นเหตุในการบิดเบือนนำเหตุที่เกิดจากการบริหารความเสี่ยงที่ผิดพลาดของตนเอง แล้วไปผลักภาระกลับไปให้ประชาชนและผู้เอาประกันเพราะนั่นจะเป็นการทำลายความเชื่อมั่นและความเชื่อถือที่ประชาชนมอบให้กับบริษัทประกันภัยในการบริหารจัดการความเสี่ยง ในสัปดาห์หน้าครับจะมีการเชิญบริษัทประกันภัยทั้ง14บริษัทนะครับที่ขายประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบมาประชุมเพื่อทำความเข้าใจกันขอให้ประชาชนมีความมั่นใจ ว่าระหว่างที่ศาลปกครองกลางยังไม่มีคำวินิจฉัยอะไรในเรื่องนี้ออกมา บริษัทประกันภัยทุกบริษัทจะต้องดูแลประชาชนผู้เอาประกันภัยโควิดแบบเจอจ่ายจบตามเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยเพราะถือว่าคำสั่งนายทะเบียนที่ 38/2564 ยังมีผลตามกฎหมายอยู่นะครับ อีกทั้งบริษัทประกันภัยเนี่ยยังจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ ความเสี่ยงภัยเปลี่ยนไปแล้วบริษัทประกันภัยสามารถอ้างเหตุนี้มายกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยได้แบบเหมาเข่งก็ย่อมจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏในระบบประกันภัยของโลกจนลุกลามกระทบต่อความเชื่อถือไว้วางใจของประชาชนแล้วเช่นนี้ประชาชนจะซื้อประกันภัยไปทำไม คุณเปลบอกว่าครับ ทั้งหมดเนี่ยต้องรอดูศาลปกครองนะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนคดีนี้ถ้าพลิกทั้งประกันภัยทั้งความเชื่อมั่นในระบบแล้วก็ พลิกหมดแน่นอนครับ